พร้อมไหมพร้อมไหม อ่ะพร้อมครับพร้อมไป
พูดถึงความรู้สึกหน่อยกันมาร่วมกับคอลเลกชันนี้มันการ X กันมันยังไงบ้างสำหรับเราห้าหนุ่ม
ผมก็จริงๆดีใจมากครับ แล้วก็ตอนแรกที่รู้ว่าได้มา X กับทำ You Are The นี่คือตื่นเต้นมากเพราะเราเห็นแบรนด์นี้มาอยู่แล้ว แล้วก็เราทุกคนมั่นใจแน่นอนว่า วัยรุ่นหรือว่าพวกเราหลายๆคนเนี่ยมีติดตู้อยู่แล้วครับผม แล้วก็ดีใจที่มีคนช่วยมาเล่าเรื่องราวของพวกเรา PERSES ตลอด สาม ปีที่ผ่านมาผ่าน คอลเลกชันของเสื้อผ้า แล้วก็ได้มีการใส่ความเป็นตัวตนของพวกเราของพวกเรา PERSES เข้าไปในคอลเลกชันนี้แบบเต็มที่เลยครับผมก็ดีใจมากครับ
ครับผม
อยากจะฝากหรือว่าอยากจะเรียกประชาสัมพันธ์นิดนึงไหมหรือว่าแฟนๆที่สนใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างรอบสามที่เป็นแฟน
เอออย่างเมื่อกี้ที่พี่เขาบอกว่ารอบสาม
มีอะไรพิเศษไหมในรอบสามว้าวๆเลย
เอออ่ะกินกินทุกคนมองมา
สิ่งที่พิเศษเนี่ย
เออ
ก็คงเป็นคนที่ยังไม่ได้จับจอง ยังไม่ได้ไปใส่กันทุกคน พอใส่แล้วมันจะพิเศษขึ้นมาทันที เพราะว่าอะไร cause you are the pieces of PERSES
เออ
you know เฮ้ย คุณต้องมีติดบ้านไหม แล้วถ้าสมมติว่าผลตอบรับคอลเลคชันนี้ดีเนี่ย ถ้าผลตอบรับคอลเลคชันนี้ดีเนี่ย จะมีคอลเลคชันต่อไปหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่ทราบ
เอาผิดคนเหรอ
เดี๋ยวสิทางทีมถึงนี้ครับ
นี่
ครับผม
มีถุงด้วยนะครับ พวกเราเห็นเลยวันนี้เป็นถุงหน้า PERSES นี่
เออขายของ
คือต้องมีติดบ้านไปแล้วอะแบบสะสมได้อะ
ใช่
น่ารักอะเว้ยเดินไปแล้วมันแบบ
เก๋เนาะ
มันเหมือนเหมือนเราเหวี่ยงตัวตลอดเวลา
น่ารักอะ
ครับผมครับผมก็ขอฝากคอลเลกชันนี้ด้วยนะครับ
ไม่เห็นนะเห็นนะแต่ที่เห็นแบบถ้าแฟนอินเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยสนใจอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถโซเชียลได้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
speak ยังไงนะ
Official ได้ยังไงบ้างเออ
Oh, you could come to show me the yum and she's going to a water, yeah, and and this I put it.
ดูแค่ ดูแค่ you are the เมื่อกี้
ครับหมายถึงให้พูดอะไรนะครับ
แบบ
สนใจ
แฟนอินเตอร์อะไรเงี้ยมันมี official ยังไงได้บ้าง
แฟนจากต่างประเทศอะไรเงี้ยมา
รอบพี่ third นี้รอบพี่ third นี้
ครับผมเอ่อขอเปลี่ยนภาษาไปนะครับปึ๊บโอเค Okay, so uh, if you guys are interested in this collection of You Other, you can uh, go check out for the third round that is going to happen very, very soon, and we're gonna let you know very soon also.
Yeah.
Okay, so if you like it, stay tuned.
เย้
อันนี้ฝากแล้วนะอ่ะพูดถึงพรุ่งนี้แล้ว
ครับ
จะแจกจะต่อยังไงบ้างสำหรับห้าหนุ่ม
ครับผม
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นพร้อมกับกังวลครับ กลัวบัตรไม่หมด แล้วก็
กะว่ากี่นาทีเราเอากี่วิกี่วิอ่ะ
สาธุพี่อะ
ขอโทษนะพี่
ไม่รู้เลยอันนี้
คือผมไม่สามารถตรัสรู้ได้เลย ว่าจะหมดหรือเปล่าจะภายในกี่นาที แต่ว่าสิ่งสิ่งที่พูดตลอดก็คือ คือช่วยกันช่วยกันซื้อนะคะ คือ
ผมก็
ไม่ได้อะไรคืออ้อนเลยอยากให้ไปจริงๆคอนเสิร์ตเนี้ยเพราะว่าทุกคนมันคือคอนเสิร์ตแรกของพวกเรา แล้วแน่นอนว่าสิ่งที่เราลงแรงลงใจลงแบบว่าทุกอย่างของตัวเราให้หมดกับคอนเสิร์ตนี้แบบสุดๆไปเลย เราทุ่มชีวิตให้อันนี้ไปเลย เราถวายแบบหัวใจถวายวัดไปแล้ว เอ้ย
เอ้ยถวายวัด
ถวายคอนเสิร์ตนี้ไปแล้วครับผมครับผม
พูดอ่ะพูดถึงคอนเสิร์ตบอกว่าเตรียมแต่ละคนอ่ะแต่ละ part ตัวเองอ่ะเตรียมตัวกันหนักมากเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันเป็นยังไงบ้างหลายคนบอกว่ามีแต่ละคนมีเซอร์ไพรส์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ลองขิงดีกว่า
ลองขิงว่า
คน
part ตัวเองมันจะยังไงบ้าง
อ่าค่อยๆขิงนะ
อุ๊ยกฎอะไรบ้างวะกฎที่เขาบอกมา
อ่ะเริ่มเริ่มที่จังก่อนก็ได้อ่ะ
ครับผม
เออ
ครับ ก็
มีกฎอยู่นะ
มีกฎอยู่ <laughs> ก็จริงๆก็ผมก็ใส่ใส่ใส่ความเป็นตัวเองไปในโชว์นี้แหละครับ แล้วก็เรียกได้ว่า work กันมันเต็มที่ตั้งแต่บอกว่าศูนย์จนถึง สิบ เลยครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเป็น process ในการซ้อมแล้วก็อยากให้ทุกคนรอดู เพราะว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน ทุกคนจะต้องแบบ จังไปไหน
อะไรที่ไม่ได้เห็นก็จะได้เห็น
ครับผม
อะไรที่เห็นก็จะ
หรือว่าเคยเห็นแล้วอาจจะได้เห็นมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเรื่องเรื่องของ guest เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะหลายคนก็ลุ้นเหมือนกัน
อ๋อ
มันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่
สำหรับพี่เกรซการเก้านะครับ
ไม่ใช่
อ๋อ
แต่คนก็บอกว่าเราไปร่วมมาหลายคอนเสิร์ตแล้วอันเนี้ยมันเป็นคอนเสิร์ตของเราแล้วอะไรเงี้ยแต่คนคาดหวังว่ามันจะมีความเซอร์ไพรส์เออเซอร์ไพรส์ยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
จะมีความ PERSES ยังไงบ้างนะครับ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เรื่อง guest เราก็ต้องผมว่าต้องไป guess กันดู
อ่า
ไปเดากันดู
คือมันต้องอุบไว้ก่อน
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยว
ใช่ จะไม่เซอร์ไพรส์
เพราะอยู่ในกฎว่าห้ามพูดครับอันนี้
อันนี้เดี๋ยวก็หนึ่งข้อหนึ่ง
นั่นแหละ
อันนี้พูดได้ไหมกี่คน
ฮะ
guest รับเชิญ
เอาไม่บอกอยู่ว่าห้ามพูดคุณพี่
ไม่ก็ตอบต่อไปเผื่อเธอหลุดเพราะว่าเธอ
ผมอ่านมาแล้วกฎว่าอะไรนะครับ
กอไก่ห้าคนขอไข่สิบ
งองูไม่บอก
อันนี้งานอะไรนะ
ความพร้อมของแต่ละคนดีกว่าเพราะว่าแต่ละคนเต็มร้อยอะตอนเนี้ยให้ความพร้อมตัวเองเท่าไหร่แล้ว
อืม
เหลืออะไรไปเท่าไหร่แล้ว
เป็นไงฮะ
จริงๆผมก็อยากจะพร้อมเยอะหน่อยแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะไม่เยอะมาก <laughs> เพราะว่ารู้สึกยังแบบยังกังวลกับอะไรต่างๆ อยู่เลยครับผมก็อยากเต็มที่ให้ได้มากที่สุดครับ
อืม
ในส่วนพี่เนยจะได้เห็นอะไรที่พี่เนยไม่เคยทำปะ
อืมอืมแล้วนี่นักสืบเนาะเนี่ยนักสืบ
คนนั้นหรือเปล่า
คนนั้น
เออผมว่าก็ก็ก็คงเป็นอะไรที่
ใหม่
อะไรที่สนุกสนุกอะไรที่เออนั่นแหละครับ
ถูกต้อง
อ่ะพี่พี่ปาล์มพี่ปาล์ม
เอ่อความพร้อมตอนนี้ น่าจะยังไม่เต็มร้อยเหมือนกันครับ แต่อาจจะแบบเลยมา หกสิบเจ็ดสิบ แล้วครับ เพราะด้วยความที่แบบ อุ๊ย ก็ ด้วยความที่แบบเราก็มีเตรียมตัวกันบ้างแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับตอนตอนนั้นนะครับก็เลย
อืม
อ่า
อาจจะประมาณนั้นแล้วกันครับบอกได้แค่นี้ครับ
อ่า
คือในเรื่องโชว์อ่ะยังไม่ได้เต็มร้อยแต่ว่าใจคือมาเราพร้อมแล้วเต็มร้อยใช่ไหม
ใจมาแล้วใจมาแล้วใช่ครับ
อ่าอันนี้อย่าเข้าใจผิดครับอัน
ครับผม
มั่น
นี้ใจเต็มร้อยจริงแต่ว่าโชว์
มั่นใจยังไม่เต็มร้อยแต่เต็มเต็มร้อย
โชว์เรายังแบบว่ายังแบบยังไม่ได้เตรียมกันแบบ
ใช่
ใช
เสร็จอะไรเงี้ย
ใช่
่
ครับผมครับของผมเต็มร้อยครับบอกว่าความความอยากความตั้งใจเต็มร้อยแต่ว่าความพร้อมนี่อาจจะต้องรอก่อนอาจจะค่อยๆตามกันมาครับผมใช่ครับ
อืม เนี่ย อ่า
อ่ะ
ครับผมเต็มร้อยทุกตารางกราฟเลยครับรู้สึกว่าเอ่อรอมานานแล้วครับแล้วก็คิดว่าเราจะทำมันได้อย่างดีแน่ๆเลยครับแต่ว่าตอนนี้มีมีกราฟหนึ่งยังไม่ค่อยเต็มคือกราฟเรื่องสุขภาพร่างกาย
เออ
แต่คนตั้งความหวังไว้ว่าเราเป็นเสา เสาของวงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เสาเสาหลักเหรอ
เราลากเหรอครับ
เสาหลักสะโพก
เป็นเสาของวงว่ะ
ก็
เสาหลักของวง
ก็คาดหวังได้ครับคาดหวังกันได้
อืม คาดหวังได้เลย
ได้เลย
พอไม่ผิดหวังแน่นอน
yeah
Yeah
อ่ะคุณและคุณกิต
ครับ คือผมใจผมอะพร้อมแล้วแหละแต่ว่าตารางซ้อมที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะแบบว้าวจริงๆเลยนะครับผมมันว้าวเลยแหละครับคือมันมีหลายอย่างที่เราต้องเตรียมตัวที่เราต้องทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำเราก็ต้องทำ เราก็ไม่สามารถรู้ในอนาคตเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าตอนนี้ผมพูดได้ว่าทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นมันน่าตื่นเต้นจริงๆครับผมในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ที่เกิดขึ้นที่ Thunder Dome เนี่ยมันตื่นเต้นจริงนะครับกับคอนเสิร์ต อะไรนะ ไม่มาพูดถึงคอนเสิร์ตสิ นั่นสิครับผม
พี่กันพี่กัน
แต่ว่าวันกดบัตรพรุ่งนี้เนี่ย
นี่ตา ตอกเสาหลักละ
แน่นอนว่าต้องหมด บังคับนะครับผมว่าต้องหมดเพราะว่าถ้าเกิดหมดรอบแรกปุ๊บ ไม่แน่ว่าอาจจะมีอะไร
เออ
ปึ้งปั๊บปึ๊บปึ๊บมาหรือเปล่าอันนี้พูดไม่ได้อุ้ยจะกดอีกแล้ว
อ่า
<laughs> ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยวันคอนเสิร์ตเนี่ยมีคอลเลกชันของพวกเราไปขายแน่นอน
ก็
อ่
ใช่
ครับ
า
ครับ
ผมก็
ใช่
ผม
แบรนด์อะไรนะจ๊ะ
นี่แหละฮะ
You are the
You are the ครับผม
ครับ
You are the ครับผม
โอเคอ่ะเอาพูดถึงไป on tour หน่อยเนาะล่าสุดแบบว่าถี่ยิบเลย on tour อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างความรู้สึกว่ามันไปหลายที่หลายประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ใช
อื่ ม
สนุกครับสนุกมากแล้วก็คือต้องยอมรับตรงๆว่าก็บินเหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าเราสนุกมากที่ได้ไปเจอแฟนๆแบบว่าต่างประเทศแล้วก็แต่ละที่เนี่ยก็จะมี reaction หรือว่ามีวิธีการ approach พวกเราต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผม
แต่เห็นแบบในคลิปเนี่ยแฟนๆต่างประเทศคือให้การต้อนรับดีมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างกับความรู้สึกตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคน
ดีมากดีมากดีมาก
มัน ใจฟูครับที่แบบว่าเห็นทุกคนแบบถึงตอนแรกอาจจะยังไม่รู้จักไม่รู้จักเพลงเราไม่รู้จักพวกเราแต่ว่าพอแบบเราได้โชว์ให้เขาดูเขาก็สนุกกับพวกเราเต้นตามให้ทำอะไรก็ทำไปหมดเลยครับสนุกมากๆอืม
ให้ทำอะไรก็ทำ
อ่ะ พูดพูดถึงนิดนึงเนาะมันมีเรื่องแบบตอนเนี้ยเนาะมันมีแบบปัญหาซาแซงอ่ะมันเข้ามาแบบเยอะอะไรเงี้ยเราอะเดินทางบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบพวกเราเนี่ยเคยเจอกันบ้างไหมหรือว่ามันมีวิธีรับมือยังไง
อืม
เพราะหลายๆคนหลายๆ
อืม
ครับ
วงเนี่ยมันจะโดนมากเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบตามสนามบินตามโรงแรมตามอะไรอย่างเงี้ยอืมกับการ
อืม หรอ
อืม
ครับ
รับมือซาแซงเนาะ
ครับ
การรับมือส่งให้พี่ป่องเลยครับ
อืม
<laughs> พี่ป่อง
พี่ป๋องรับอยู่
จริง
ช่วยได้ครับ
ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
จริงๆเราก็
ไม่ไม่ส่วนตัวเราเคยเจออะไรแบบแปลกๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราอาจจะไม่ไม่เจอแปลกแต่ว่าก็คือมีเป็นแฟนคลับนั่นแหละครับผมแบบว่าก็คือตามแต่ไม่ได้อยู่ในตารางงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อืม
เราก็เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับเราก็จะแบบว่าเราก็จะจริงๆก็ให้เกียรติกันแหละครับแล้วก็เหมือน keep distance แล้วก็ให้เขารู้ว่าเราก็ให้เกียรติกับแฟนคลับทุกคนว่าทุกคนก็มีมีเขาเรียกมีวิธีของตัวเองมีแบบว่ามีช่วงเวลาที่จะได้มาเจอเรามาสนุกกับเราจริงๆอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะให้ไปตามที่ทุกคนพร้อมใจกันมากกว่าครับ
พื้นที่ของตัวเอง ใช่ครับ เพราะในงานเราก็อยากจะเต็มที่ให้ได้มากที่สุดใช่
ใช่ใช่
ครับผม
แต่ถ้ามันแบบเกิดขึ้นมีวิธีรับมือยังไงเพราะว่าอะไร
ที่รับมือเหรอครับ
ใช่เพราะว่าบางคนมันแบบบางทีมันไม่คาดฝันเลยประชิดตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบมันอาจจะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย
ผม ผมว่าเราป้องกันตัวเองได้เลย
อืม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถึงเราใช้กำลังไงหมายถึงเราสามารถพูดได้เลยว่าอย่า
อ่าอ่าอ่า อ่า
อืม
เออ
อย่านะครับเพราะว่าอย่างผมเองก็เคยเดินโดนเดินเดินตาม
อ่า
อืม
กับทางม้าลายก็เคยโดนอะไรเงี้ยครับอืมเดินตามเดินมาจับแขนก็มีแต่อย่างหน้าผมมันเป็นอาวุธอยู่แล้วไง
อ่า เหวี่ยงใส่
คือหน้า
เรา
เลย
เรามันค่อนข้างจะแรงอ่ะ
เหวี่ยงใส่เลย
อ่าอ่า
เราแบบ
เราหันยังไงนะเขาจับแขนปุ๊บเราหันยังไงนะ ปึ้งเออ
เขาปล่อยเลย
เขาเออ
ดึงเลย <laughs> อ่
เขาก็พังอะเลยอะไรเงี้ยเพราะ
อื
า
ว่าเราก็เราก็ทำให้รู้เลยว่าเฮ้ยเราอ่ะไม่โอเคนะอะไรเงี้
ม
อืม
ยอย่างแบบว่าวันไหนที่สภาพเราไม่พร้อมเนี่ยยังจะวิ่งมาตามถ่ายผมว่าผมว่าผมว่าโอ้ ทำไงดีวะ
ตึง
ใช้สายตาเหรอ
อ่า
ตึงให้ให้แบบออร่าความแบบ
แผ่รังสี
เอ้ยตอนนี้เรายังไม่พร้อมมันทำให้เขารู้ว่าไม่พร้อมจริงๆนะอะไรครับอืมเพราะว่า
ครับผม จริง
เขาก็คง ไม่ไม่แบบโอ๊ยจะทะลุทะลวงเข้ามาขนาดนั้นหรอก
ใช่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 
อืมครับผม
อืม
จริงๆก็เป็นเรื่องการให้เกียรติกันแหละครับผมแบบว่าทั้งตัวตัวศิลปินด้วยตัวแฟนคลับเองด้วยรวมถึงแฟนคลับคนที่อยู่ในด้อมทุกคนว่าจะ
ใช่ครับ
respect ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ฮะ
อ่ะสุดท้ายอยากจะบอกแบบ อยากฝากแจ้งเตือนหรือว่าอยากไปทำอะไรแบบว่าขอพื้นที่ในบางบางเวลาหรือว่าบางเวลาอะไรเงี้ยอืมกับแฟน
อ๋อ ขอพื้นที่ในบางเวลาก็จริงๆแค่อยากจะบอกว่า เราเรามีงานให้ตามเยอะอยู่นะครับก็มาตามที่งานได้มาสนุกด้วยกันได้จริงๆเราจะได้แบบว่าสบายใจที่จะใช้เวลาร่วมกันครับผมแล้วก็
ครับ ครับผม
อ่า respect ซึ่งกันและกันครับแล้วก็กลมเกลียวรักกันครับ PERSES Pieces ครับ
เย่ ครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยว insert แป๊บนึงนะครับ
ๆโอเคไหมโอเคอ่ะมองเดี๋ยวมองตรงนะ
ครับผม
มองกล้องนะคะพิเศษ